การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รู้รักหลักภาษา เรื่อง คำเป็นคำตาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูกล่าวทักทายนักเรียน และเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียน โดยใช้กิจกรรมเข้าจังหวะ เพื่อดึงความสนใจของนักเรียน
คุณครูมีปริศนาคำทายนะคะ มาให้นักเรียนได้ร่วมกันตอบคำถามนะคะเอาอ่านปริศนาคำทาย
ครูนำเสนอปริศนาคำทาย ให้นักเรียนร่วมกันหาคำตอบ
ให้นักเรียนทุกคนนะคะร่วมกันสังเกตแล้วก็พิจารณา
จากนั้น ครูชี้แนะให้นักเรียนสังเกตคำตอบที่ได้
คำต่อไปนี้นะคะคำแรกหม้อหุงข้าวคำที่สอง
จากปริศนาคำทาย
ดาว คำที่สาม คำที่สี่ คำเหล่านี้สังเกตเห็นได้ว่าสระมันเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ แล้วก็ตัวสะกดอยู่ในมาตราใด สระอะไรคะมีสระอะไรบ้างสระอมีสระอูแล้วก็สระอาใช่ไหมคะตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่อะไรบ้างคะ แม่กง แม่กงใช่ไหมคะคำแต่ละคำหรือพยางค์ของแต่ละคำในภาษาไทย
ครูถามนักเรียนว่า คำแต่ละคำ
จะมีทั้งสระเสียงสั้นแล้วก็สระเสียง
มีเสียงสระต่างกัน พยัญชนะสะกดต่างกัน
ยาวแตกต่างกันนะคะ
เรียกคำเหล่านั้นว่าอะไร
รวมทั้งพยัญชนะสะกดก็จะต่างกันด้วยนะคะ เราจะเรียกคำเหล่านั้นว่าเป็นคำเป็นคำตายนะคะเมื่อนักเรียนเรียน
ครูแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนทราบ
เรื่องนี้เสร็จแล้วนะคะนักเรียนจะต้องบอกลักษณะของคำเป็นและคำตายได้ แล้วก็จำแนกคำเป็นคำตายได้
ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม
ลักษณะของคำเป็นเป็นการแยกลักษณะ
ศึกษาความรู้เกี่ยวกับคำเป็นคำตาย
ของคำตามการออกเสียง
จากนั้นครูอธิบายความรู้เกี่ยวกับ
นะคะก็คือคำที่ผสมกับสระเสียงยาว
ลักษณะของคำเป็นคำตาย พร้อมยกตัวอย่างคำ
ในมาตราแม่กอกา
ให้นักเรียนวิเคราะห์
หลักการจำคำที่เป็นคำเป็น ให้จำเลยว่านมยวง ไม่ใช่นมยางนะคะ นมยวง นมยวง นมยวงแปลว่าอะไรใช่ไหมเดี๋ยวนอนหนู ก็คือแม่กลนะคะมอม้าก็คือแม่กลมยอยักษ์ก็คือแม่เตยวอแหวนก็คือแม่เตยและงองูก็คือแม่กงต่อไปมาดู คำตายบ้างนะคะ หลักการพิจารณาถ้าเป็นคำตายก็คือต้องผสมกับสระเสียงสั้น แล้วก็ถ้ามันมีตัวสะกด จะต้องอยู่ในมาตราแม่กดกบและกดหลักการจำ เก่งมากถ้าตัวสะกดอยู่ในกบฏจะเป็นคำ ตายคำว่ามะระมะระมีตัวสะกดไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นมาดูที่สระสระเสียงสั้นหรือยาว เสียงสั้นหรือยาว เสียงสั้นถ้าเสียงสั้นเป็นคำ ตายมาดูเกมเศรษฐีกันนะคะ
ครูตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียน
กล่องข้าว
โดยเล่นเกมการศึกษา
มิวสิกค่ะ
จากสื่อ PowerPoint เกมเศรษฐี
คำเป็นเพราะอะไรคะ
เพราะว่ากล่องสะกดด้วยแม่ กงค่ะ ข้าวสะกดด้วยแม่เกอ เพราะว่ากล่องไอ้นมยวง นมยวงมีวอแหวนแล้วก็งองู
เก่งมากมากเลย เป็นคำเป็นปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมากเลย อธิบายได้เข้าใจมากเลยนะคะตัวปีค่ะใครจะตอบน้องต้นข้าวยืนค่ะ เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เพราะว่า
สระโอเสียงยาวแล้วก็สระอีก็เสียงยาว
ค่ะ เฉลยคำเป็นถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยทีนี้มาดูเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นคำเป็นนะคะ สระโอคำว่าโรเป็นพยางค์ที่ผสมสระเสียงยาวนะคะมาจากเราแม่กอปลาแล้วก็สระอีคำว่าตีเป็นเสียงยาวเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้นข้าวบอกถูกไหมคะถูกนะคะบิลีฟปุยฝ้าย
เป็น
คำเป็นเพราะ
เพราะว่ายอยักษ์อยู่ในแม่เกย
แม่เกยแม่เกยคำเป็นโอเคผมให้คะแนนเก่งมากเลยใครอยากเป็นเศรษฐี เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะแยกประเภทของคำเป็นกับคำตายแต่ละคำได้มาแล้วเอาบัตรคำนี้ไปติดบนกระดานให้ถูกประเภทนะคะคำเป็นจะอยู่ฝั่งซ้ายมือส่วนคำตายอยู่ฝั่งขวามือโอเคพร้อมไหมคะพร้อม
และแบ่งกลุ่ม แยกบัตรคำเป็นคำตาย กลุ่มไหนได้คะแนนเยอะกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ
ประโยชน์ของการรู้จักคำเป็นและคำตายนะคะนั่นคือ การรู้จักคำเป็นและคำตายมันจะเป็นพื้นฐานในการผันวรรณยุกต์ต่อไปนะคะ
ครูมอบหมายให้นักเรียนทำใบงาน และตรวจสอบความถูกต้องให้นักเรียนเข้าใจ